สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับรู้จักเกมมากขึ้นแบบผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Pyramids
Have you any idea why?
Pyramids ครับก็จะเป็นเกมแนวเรียกว่าแนวอะไรอ่ะ เป็นเกมแนว draft action กันนะครับผมแล้วก็ทำเอา action เนี่ยมาเพื่อเลือกการ์ดแล้วก็ต่อเป็นพีระมิดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครเนี่ยมีแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะ โดยที่พีระมิดเนี่ยมันก็จะมีสีต่างๆ แล้วพยายามทำให้สีมันเชื่อมกันแล้วก็ยิ่งเชื่อมกันแต้มก็ยิ่งเยอะ แต่นอกจากการสร้างพีระมิดแล้วเราก็สร้างเสา obelisk ด้วยแล้วก็สร้างสุสานด้วยนะครับซึ่งสองสิ่งนี้มันก็ทำให้ได้แต้มเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับผม นี่คือหน้าตา setup เกมนี้นะครับวันนี้ผม setup แบบ 4 คนนะครับซึ่งเล่นแบบ 4 คนเนี่ยก็จะวางเนี้ย5อัน แต่ถ้าเกิดเล่น 3 คนมันก็จะเหลือแค่ 4 อันนะครับผมแล้วก็เล่น 4 คนเราก็จะเปิดเนี้ยมา 4 คู่นั่นเองนะครับ เริ่มมาครับเราจะเริ่มจาก first player ครับเอานี้ไว้นะครับเดี๋ยวแจกการ์ดให้คนละ1ใบด้วยลืมบอกนะครับ first player เนี่ยจะทำการเลือก tile ด้านบนว่าเขาจะเอาอันไหนครับจะเอา 1 2 3 4 หรือ 5 นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกเบอร์1เนี่ยมันจะให้เราเลือกคู่นี้ได้คนแรกนะครับถ้าเลือกเบอร์ 5 แน่นอนเลือกอันเนี้ยคนสุดท้ายนะครับอยากเลือกคนแรกเอานี้อยากเลือกคนหลังนี้เลือกคนกลางเอานี้นะครับซึ่งแต่ละ tile เนี่ยยิ่งเลขลึกยิ่งมีค่าเยอะอ่ะยิ่งมีแบบ power เยอะอะไรประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวมาบอกอีกทีว่ามันคืออะไรแล้วกันนะครับสมมติผมหยิบ2นะครับคนต่อไปก็จะเลือกหยิบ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 จนครบ4คนนะครับพอครบ4คนปุ๊บเนี่ยใครที่หยิบเลขน้อยสุดหยิบไปคู่หนึ่งผมหยิบ2ผมหยิบคู่นี้แล้วกันนะครับก็มารวมกับการ์ดที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็หยิบ เรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วครับเราจะสร้างพีระมิดนะครับอันนี้ต่างคนต่างสร้างได้เลยนะครับโดยที่ว่าเราจะต้องวาง1ใบย้ำนะครับตาหนึ่งเนี่ยวางได้แค่1ใบเพื่อให้เป็นพีระมิดนะครับพีระมิดเราสร้างเพื่ออะไรล่ะเราจะสร้างเพื่อให้สีมันเชื่อมกันให้ได้เยอะที่สุดนะครับยิ่งหินสีเชื่อมกันเยอะยิ่งมีแต้มเยอะนะครับผมขอเน้นสีแดงแล้วกันนะครับในการ์ดในมืออย่างนี้ผมวางอย่างนี้กันวาง1อันเดี๋ยวตาหน้าค่อยวางนี้นะครับเพราะเดี๋ยวจบตาเนี่ยเหลือไว้ได้1ใบนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงครับผมสามารถสร้าง tomb ได้ในตานี้เพราะผมเอาเบอร์2มาจะสร้างพีระมิดบวก tomb นะครับ tomb คือคว่ำครับแล้วเก็บไว้ให้อยู่ใต้พีระมิดเป็นเหมือนสุสานนะครับแล้วมันก็จะมี 3 4 กับ 5 ครับทำให้เราสามารถสร้าง obelisk ได้นะครับ obelisk คืออันนี้ครับเวลาหยิบ 4 หรือ 5 เนี่ยมันจะเลือกได้เลยสร้างพีระมิดและ obelisk หรือ tomb นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 3 สร้างได้แค่พีระมิด1และ obelisk 1นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น1ครับสร้างได้แค่พีระมิดเท่านั้นเองแต่ข้อดีคือเราได้เลือกการ์ดก่อนครับซึ่งมันชัวร์ว่าเราได้สิ่งที่ต้องการแน่นอนนะครับพอสร้างเสร็จปุ๊บนะครับก็ จบครับบน first player นะครับ อันนี้เอากลับมาใหม่ครับ 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วก็เปิด 4 คู่เหมือนเดิมในกรณีที่เล่น 4 คนนะครับ ถ้าเล่น 3 คนก็แค่ 3 คู่นะครับ 2 3 4 คู่นะครับ แล้วก็เริ่มจาก first player ครับ เลือกอันหนึ่ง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 สมมุติผมเลือก 4 แล้วกันนะครับ คนอื่นก็จะเลือกไปปั๊บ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 อ่ะผมเลือกอันนี้ปึ้งอ่ะแล้วก็เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะต้องสร้าง 1พีระมิดแน่นอนแล้วนะครับ ผมสร้างอย่างนี้แล้วกันปุ๊บนะครับ อ่ะให้สีแดงมาติดกันครับ อีกอันนึงผมขอเลือกสร้าง obelisk แล้วกันนะครับ ไม่เอา tomb แล้ว ถ้าจะสร้าง tomb เนี่ยก็แค่มาคว่ำไว้นะครับ แต่ถ้าสร้าง obelisk ก็ ผมสร้าง tomb ดีกว่า เพราะอันนี้มันบอกว่าถ้าอยู่ใน tomb เนี่ยจะมีแต้มเพิ่มเติม ก็สร้าง tomb คว่ำไว้ปั๊บนะครับ เนี่ย แล้วอันนี้ก็วนใหม่ทำเหมือนเดิมครับ เปิด 4 คู่ผลัดกันหยิบหยิบเสร็จสร้างพีระมิด1ใบ แล้วก็จะสร้าง tomb หรือ obelisk 1ใบ ก็ได้ขึ้นอยู่กับแผ่นที่เราหยิบมานะครับ มาดูวิธีการสร้างพีระมิดเกมนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะสร้างทีละใบนะครับ แบบว่า มันก็จะเดี๋ยวผมขอวางแบบจริงจังเพื่อจะได้เห็นภาพว่าตอนได้คะแนนได้ยังไงนะครับ มันก็จะสร้าง ไปเรื่อยๆครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเรามี 2 ใบแล้วความจริงเราจะต่อที่ยอดก็ได้นะครับผม แต่หรือถ้ามีหรือจะต่อข้างๆก็ได้ โดยที่ฐานพีระมิดเนี่ยจะสูงกว้างสุดได้แค่ 4 ใบเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เลือกวางนี้หรือวางตรงนี้ก็ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ฐานพีระมิดมีถึง 4 ใบแล้วเนี่ยจะเอาฐานกว้างขึ้นไม่ได้แล้ว ก็ต้องเริ่มขึ้นยอดแล้วนะครับ สมมติผมอาจจะขึ้นยอดด้วยใบนี้แล้วกันนะครับ ส่วนนี้อาจจะขึ้นยอดด้วย อันนี้มั่วๆนะมั่วๆมั่วๆไม่มั่วหรอกแต่เดี๋ยวจะได้มีผลการนับแต้มผมขึ้นยอดด้วยใบนี้แล้วกัน แล้วก็ฝั่งนี้ผมขึ้นยอดด้วย ใบ นี้อะไรเงี้ยนะครับหรือความจริงเนี่ยผมต่อนี้เสร็จปุ๊บผมมาต่ออย่างนี้ต่อเลยก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาไล่อย่างนี้ไปก็ได้ครับ เราจะเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งพีระมิดเราขึ้นเป็นแบบมียอดสูงสุดแล้วนะครับ ซึ่งพอถึงเหตุการณ์ตอนนั้นปุ๊บเนี่ยก็คือ มันจะจบเกมนะครับผมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็คือเราจะเล่นทั้งหมด 10 รอบนั่นเอง อย่างที่เห็นว่าทุกคนจะต้องมีพีระมิดเสร็จพร้อมกัน เพราะอะไรเพราะว่า 1 ตาเนี่ยมันบังคับว่าต้องลง 1 ใบให้เป็นพีระมิดครับ ส่วนนอกนั้นแล้วแต่เราเลยจะลง tomb หรือว่าจะต่อ obelisk ก็ได้เอามาดูวิธีการต่อ obelisk ของเกมนี้กันดีกว่านะครับ การต่อ obelisk ของเกมนี้นะครับ เราจะต้องวางต่อขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆ อย่างนี้ขึ้นไปบน เรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่างนี้นะครับผม ซึ่งพีระมิดเนี่ย obelisk สูงสุดมันก็จะได้มากสุด 10นั่นเอง เพราะว่ามันเล่นได้มาก มันเล่นแค่ 10 ตานะครับ แต่มันก็จะมีแบบบางใบเป็น obelisk บ้าง บางใบเป็น tomb บ้างอะไรก็วางไปนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยบางตาเราอาจจะไม่ได้ต่อ obelisk และ tomb เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหยิบใบเลขหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะ เนี่ยพอ ครบ 10 รอบปุ๊บเราจะมานับแต้มกัน มาดูกันครับว่าแต้มเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกครับมาดูพีระมิดก่อนนะครับเขาบอกว่า longest connection in each color นะครับมาดูว่า ทุกสีเนี่ยที่ต่อกันได้เยอะที่สุดเนี่ยนับเป็นหินนะว่าเรามีเท่าไหร่นะครับ มาดูสีแดงก่อนสีแดงผมมีอันเดียวเลยนะครับก็ 1 2 3 4 5 6 7 7 แต้มแล้วสำหรับสีแดงนะครับ ต่อไปสีเขียว อันนี้มันต่อกัน 4 ก้อน ตัวนี้ไม่ต่อกัน เราจะเอาอันที่ต่อกันเยอะสุดนะครับเมื่อกี้7ก็เป็น 8 9 10 11 นะครับ สีขาว อันนี้ต่อแค่ 2 ก้อน อันนี้ต่อ 5 ก้อนเราก็จะนับอันที่ยาวที่สุดนะครับ จะนับ 1 1 1 1 ไป ส่วนสีดำไม่มีต่อกันเลยก็ได้แค่1นะครับผม สีเหลืองไม่ต่อกันเลยก็ได้แค่1นะครับ แล้วก็ต่อไปเอา longest connection มานับอีกรอบนะครับ ก็คือจะบวกแต้มตามสีแดงที่ผมต่อได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม เสร็จแล้วก็จะมีโบนัสครับ ถ้าเกิดว่าเรามีทุกสีเลยที่ต่อกันอย่างน้อย 3 ก้อน ซึ่งไม่ได้แล้ว เพราะว่าสีเหลืองผมไม่ต่อกับสีดำผมไม่ต่อนะครับ แต่ถ้าได้เนี่ย ได้เพิ่มอีก 10 แต้มนั่นเองนะครับ มาดูการ์ด ของ Obelisk นะครับ Obelisk คือเสาตรงนี้นะครับ ให้เราดูว่าให้เราเลือกสีหนึ่งที่มีเยอะที่สุดนะครับ ซึ่งสีมีเยอะที่สุดนับเป็นใบนะ เนี่ยมาดูการ์ดสีดำเนี่ยผมมี 1 ใบ 2 ใบ 3 ใบ 4 ใบ สีเหลืองมี 3 ใบ สีเขียวมี 2 ใบ เพราะฉะนั้นสีดำเนี่ยผมเยอะที่สุดนะครับ เยอะ 4 ใบเนี่ยได้อีก 10 แต้มนะครับ เสร็จแล้วมาดูใน tomb ครับ ทุกคนจะหงายการ์ดใน tomb มาดูว่ามานับสีแดงก่อน ใครมีสีแดงเยอะสุด อันนี้นับเป็นหินเปล่าวะนั่นนะFor each อันนี้น่าจะนับเป็นใบ น่าจะนับเป็นใบนะครับ most of each color นะครับ อ๋ออันนี้ most อันนี้นับเป็นหินเลยนะครับ ก็มาดูหินสีแดงผมมีกี่ใบ 1 ใบ 2 3 3 4 สีแดงมี 4 แล้วก็จะเทียบคนอื่นครับ ใครมีเยอะที่สุดเนี่ย ก็จะได้ไป 5 แต้มนะครับ แล้วก็มาดูสีอื่น สีขาว สีดำ สีเขียว สีอะไรต่อ ใครมีเยอะสุดได้ 5 แต้มนะครับ สุดท้ายมาดูไอคอนพวกนี้ครับ ที่อยู่ตรงที่นั่นเอง เหมือนเนี้ยผมมีไอคอนรูปพีระมิด 3 อันนะครับ ได้อันละ 2 แต้ม อันนี้ครับ Obelisk ครับ ผมมีไอคอนรูป Obelisk แค่ 1 อัน อันนี้จะไม่นับ ถ้าอันนี้ไปอยู่ที่พีระมิดจะมีแต้ม แต่ถ้าอยู่ที่ Obelisk จะไม่มีแต้ม ได้อันนี้แทน อันนี้ก็ได้อีก 2 แต้ม มาดูใน tomb ผมครับนะผมมีไอคอน tomb ที่อยู่ใน tomb อีก 1 อันก็เพิ่มอีก 2 แต้มนั่นเอง พอรวมเสร็จปุ๊บเนี่ยใครมีแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะครับ นี่ก็คือพีระมิดนั่นเองนะครับผม มีแค่นี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าครับ ว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผม
ใช่ไหมตรงกลาง
โอเคครับ มาดูความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับ Pyramids นะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เป็นต้องบอกขอขอบคุณเจ้าของเกมก่อนนะกันพี่หลีนะครับ ที่ชอบเอาเกมมาทิ้งให้ผมได้ลองเล่นนะครับ แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับ ก็เป็นเกมของค่าย Iello นั่นเองครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่มีเกมดีๆ หลายเกมมากสำหรับค่ายนี้ครับ แต่เกมนี้ครับ พอได้ลองเล่นแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า
มีไม้
เออมัน
ผมต้องจ่าย
มันไม่มีอะไรเลยอะรู้สึกว่าไม่มีอะไรคือตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่เราจะต้องหยิบเลข 1 2 3 4 5 เพื่อที่จะได้เลือกว่าเฮ้ยเราจะหยิบการ์ดใบไหนก่อนหลังนะครับ
ผมสามารถเอาสองใบนี้ทิ้ง
คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะชอบหยิบเลข
เพื่อเหลือได้หรือ
ไม่ต้องทิ้งค่ะหยิบได้เลย
3 ครับเพราะอะไร
เออแล้วผมหยิบ
เพราะว่าเขาได้ลงพีระมิดกับ Obelisk เพราะว่า Obelisk
หยิบอันไหนกัน
แต้มมันได้ชัวร์มันได้เยอะ ส่วนพีระมิดเนี่ย มันลงแน่ๆอยู่แล้วนะครับผม ส่วน tomb เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการสุ่ม random มากกว่า เพราะสุดท้ายเนี่ยเราก็จะไปวัดคนอื่นว่าเอ้ยใครมีเยอะกว่ามีน้อยกว่าอะไรยังไงนะครับ คนก็เลยจะชอบหยิบ3ซะส่วนใหญ่ โดยที่ไม่สนเลยว่าเราจะได้เลือกก่อนหรือเลือกหลัง เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราไปไหนมาก็ได้แล้วก็วางๆไปก่อนในช่วงต้นเกมนะ แล้วก็พอท้ายเกมมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่ดีอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเกมที่แบบ
อันนี้ต้องเปิดนะ
วางแผนอะไรแทบไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่เห็นก่อนว่าการ์ดสีอะไรจะออกมา มันเป็นการลงไปก่อนแล้วอ่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยมาหงายการ์ดดูคู่ว่ามีอะไรสีอะไรบอกบ้างนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าการหยิบหนึ่งไม่คุ้มเลย แทบไม่มีใครหยิบหนึ่งเลย ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าอยากเริ่มก่อนก็หยิบแค่ 2 หยิบ2น้อยมาได้ tomb ด้วยแล้วก็วางด้วย แล้วคนส่วนใหญ่ต่อให้อยากมีใบที่อยากได้แค่คู่เดียวแต่สุดท้ายเขาก็จะเลือกที่จะหยิบ 3 เพื่อหวังว่าไอ้คนหยิบ2อ่ะจะไม่หยิบสิ่งที่เขาหยิบไปอะไรเงี้ยนี่เท่าที่เล่นนะครับเลยกลายเป็นว่ารู้สึกไอ้การเลือก
ไม่ไม้เฮ้ยไม่วางไม่ ไม่
1 2 3 4 5 เนี่ย มันไร้สาระมากในช่วงแรกนะครับผม แล้วก็ เรื่องความ
มันก็หยุดเลย
เครื่องมิติของเกมผมรู้สึกมันแบนแบบแบนมากๆเลยคือมันแค่เอาสีมาต่อกัน
ชูหน้า
แล้วก็มาดูว่าเฮ้ยเราได้แต้มตามสีอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะมีสัญลักษณ์ที่มัน match บ้างอะไรเงี้ยเพื่อเอาไปลงงั้นเพื่อให้ได้เพิ่มอีก 2 แต้ม ซึ่งอย่างเงี้ยถือว่าแต้มเยอะพอสมควร เพราะมันเลยมีบางใบที่แทบจะบังคับเราเลยว่าเราเนี่ยจะต้องเอาไปลงตรงนี้ เราต้องไปลงตรงนี้
ไม่สีแดง
แล้วก็การ์ดในมือเนี่ยเกมนี้ครับให้ถือได้แค่ใบเดียวเท่านั้นทำให้รู้สึกว่า หยิบหนึ่งเสียเปรียบอ่ะ เพราะว่าเราหยิบหนึ่งปุ๊บ เราได้คู่หนึ่งใช่ไหมแต่สุดท้ายอ่ะเราลงได้แค่ใบเดียว ถ้าการ์ดในมือค้างใบหนึ่งเราก็ต้องทิ้งใบหนึ่งเพราะมันเหลือได้แค่ใบเดียวผมรู้สึกว่าถ้าเหลือได้2ใบการหยิบหนึ่งมันน่าจะโอเคขึ้น เพราะว่าทำให้เฮ้ยตาหน้าเรายังดองการ์ดได้2ใบนะเพื่อเอาไว้ใช้ในตาต่อต่อไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ พอ ไม่รู้จะพูดยังไงดี คือผมเป็นคนที่ติเกม ไม่เก่งอะชมเก่งกว่า <laughs> คือรู้สึกว่า เล่นไปเดี๋ยวเล่าความรู้สึกให้ฟังนะครับเล่นไปเนี่ยผมเล่นไป รอบหนึ่ง
เอาอันนี้ทิ้งค่ะ
แล้วก็ไม่คิดจะเล่นอีกเลยนะครับเพราะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเลยไม่มีความแปลกใหม่ในตัวของมัน การไอ้เลือกว่าใครจะเริ่มก่อนเริ่มหลังเนี่ยมันมีอยู่ในหลายเกมมากๆเลยและหลายเกมทำดีกว่านี้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นล่าสุดที่ผมรีวิวไปก็อะไรนะ Carson City ที่เลือกทายตัวพวกไอตัว เพื่อที่จะเอา special ability อ่ะแล้วก็ใคร
อยู่หน้า
special ability ห่วยที่สุดก็จะได้เริ่มก่อนแล้วก็เริ่มไปแต่ว่าอันนั้นเนี่ย
ไม่มีบาท
การเลือกมันมีมิติเยอะกว่ามากเลย
ก็มีขวดน้ำ
มันไม่ใช่แค่จะเริ่มก่อนเริ่มหลังแต่ว่า
อืมก็เสีย 4 บาท เสียสาม
หลายๆ special ability อ่ะ
ไม่มีขวดน้ำ
มันทำแบบมันเลือกมันทำสายการเล่นทำแบบจุดเด่นทำให้เราชิงจังหวะได้อะไรหลายๆอย่างมากไม่เหมือนอันนี้แค่เลือกไปแค่เพื่อแค่จะเลือกก่อนเลือกหลังอ่ะความจริงไม่ต้องมีตรงนั้นก็ได้แค่วนวนไอ้
อ๋อ แล้วอันนี้คือจะเปิด
first player แล้วก็ผัดกันเลือกก่อนเลือกหลังมันยังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
อันนี้ยังหยิบฟรีนะ
เป็นเกมที่มีมิติเลย ส่วนเรื่องการนับแต้มเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับ แต่ละคนเล่นแบบเหมือนซอมบี้อ่ะเพราะมันไม่รู้สึกว่ามีอะไรตื่นเต้นกับการได้แต้มกับ set collection หรืออะไร คือรู้สึกว่า Sushi Go ยังนับแต้มสนุกกว่า เพราะว่า
มี
มันเป็นการนับแต้มแบบแค่ 3 แบบมันการนับแต้มมันมีแค่ 3 แบบอะและคือเกมนี้มันตื้นใช่ไหมจะถามว่าคนเล่นใหม่เล่นสนุกไหมคนเล่นใหม่ก็เล่นไม่สนุก เพราะว่าไปเล่น Splendor ดีกว่าคนเล่นใหม่ไปเล่น Splendor ดีกว่านะครับผม พอเล่นจบปุ๊บเนี่ย ทุกคนมีความรู้สึกเดียวกันคือเสียเวลาใช่ <laughs> แบบเกมอะไรวะอ่ะจบแล้วไอ้นี่เหรออ่ะไอ้เหี้ยโอเคเปลี่ยนเก็บ <laughs> คือแบบมันไม่มีความรู้สึกที่แบบเฮ้ยอยากจะเอามาเล่นอีก และทุกคนที่เล่นกับผมก็คือไม่มีใครที่มีความรู้สึกอยากจะเอามาเล่นอีกเลยทั้งที่ก็เล่นก็น่าจะถูกนะกฎก็มีแค่นี้อะไรเงี้ยนะครับผม
ลืมเอาอันนี้
ก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าเสียดาย component นะครับเพราะว่ากล่องนี้ทำสวยมากเนี่ยเป็นกล่องแม่เหล็กเหน็บนี้เลยนะครับแล้วก็กล่องหนามี
มีไม้นิลมี ค่ะ
spot UV เห็นไหม มีสะท้อนแสงนะครับผม component ดีนะครับการ์ดดีนะครับมีตัวนี้ให้นับแต้มมาด้วยนะครับทำให้เราสามารถนับแต้มได้ไม่ยากทั้งที่มันก็นับไม่ยากอยู่แล้วนะครับแต่มันก็เหมือนต้องเอามาทดหน่อยแหละไม่งั้นเดี๋ยวลืมเพราะมันมีแต้มจาก3ส่วนทั้งพีระมิด obelisk แล้วก็ tomb นะครับ ส่วนเรื่อง appeal ก็ไม่ได้สวยนะไม่ได้แบบว่าคือบางเกมเนี่ย
แล้วโทษทีผม
บางเกมมันไม่สนุก
ใช้ไม่เป็น อันนี้คือทำอะไรได้นะ
แต่มันเพลินเพราะความสวยมันที่เล่นแล้วเรารู้สึกว่ามีนู่นมีนี่มันเพลินอ่ะแล้วเรารู้สึกอยากเล่นอีกเพราะรู้สึกว่าบางทีเราอยากเล่นเกมอะไรที่
นี่
แต่ว่าสามารถใช้ได้
ไม่ต้องคิดมากแต่ว่าเฮ้ยเน้นเล่นเล่นเพลินๆอ่ะแล้วก็เอามาเล่นได้แต่อันเนี้ยเนี่ย
มันสามารถเทรดได้สองอัน
แต่จริงๆอันนั้นไม่ค่อยคุ้มอ่ะหยิบ
มันไม่เพลินแล้วก็ไม่มีอะไรให้คิด
เอ้ยไอ้นี่ดีกว่า
แล้วก็ไม่สวย
อื
<laughs> ไม่สวย
ม
สร้างง่ายขึ้น
อ่ะสวยไหมอ่ะ
เออผมลืมไปว่าคือผม
นี่อะไรวะ
เปลี่ยนก็ได้นะถ้าเปลี่ยน
คิดว่า
เนี่ยสวยไหมอ่ะ
เพราะอันนั้นมันไม่
เอาวางเรียง
ค่อยดีเท่าไหร่
คนละอันใช่
ๆนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Pyramids ครับ Zemaki Gaming ให้เป็นเกมเฉยๆครับนานๆทีจะให้อันนี้นะเพราะปกติแล้วเนี่ย
ตอนแรกผมคิดว่ามันจะปิดไอ้นี่ได้เลย เปิดว่า
เกมประมาณนี้ผมจะไม่ค่อยรีวิวผมขี้เกียจรีวิวมันแต่ว่าอันนี้มีคนฝากมาให้ลองรีวิวนะครับเราก็ทำตาม คนที่เอาเกมมาให้เราเล่นแล้วกันไหนๆเขาเอาเกมมาให้เราเล่นแล้วเราก็รีวิวให้เขาหน่อยนะครับผมอย่างน้อยก็ได้รู้วิธีเล่นไปว่าเฮ้ยเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าอยากสนับสนุนผมโดยตรงเนี่ยก็สามารถ
อันนี้คือที่
กดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับเพื่อสนับสนุนผมเป็นรายเดือนนั่นเองให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ถ้ายอด member เนี่ยมีถึง 50นี่เป็น stretch goal ของตัวเองนะครับผมจะทำรายการใหม่นะครับเป็นรายการที่เคยทำไปแล้วแหละแต่จะทำมาเป็นแบบว่า week ละ2คลิปอะไรเงี้ยหรืออาจจะคลิปเดียวแล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับความถี่ของ Kickstarter ที่ออกมามีอะไรน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ยผมก็จะพาทุกคนไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจใน Kickstarter บ้างนะครับผมเผื่อที่จะได้ซื้อทันบางคนแบบต้องมาพลาดแล้วก็แบบ เสียดายตอนนั้นไม่รู้จักอะไรเงี้ยนะครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
บาย